Morning เช้าวันที่
Morning ครับ
3 เจ้า
เมื่อกี้เช็คเอาท์จากโรงแรม วิกตอเรียนิมมานเมื่อคืนเรามาพักกันที่โรงแรมวิกตอเรียนิมมานนะครับ ที่พักหลับสบายมากนะครับเราแยกกันนอนคนละห้องด้วยประเด็น เรื่องของเรื่องเราใช้สิทธิ์ของรัฐบาลนะครับ คนละครึ่ง ไม่ใช่คนละครึ่ง40%เนาะ
ตอนนี้นะคะอยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวอัญชันแล้ว
ตอนนี้หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวอัญชันเดี๋ยวเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวอัญชันกัน เย้รับมาแล้วสมาชิกอีกหนึ่งคนของเรานะครับเป็นไงบ้างครับพักเมื่อคืน
อ๋อนอน
อุ้ยมือสั่น
ใช้โรงแรมไม่คุ้มนะ
ทำไม
นอนไปแค่4 ชั่วโมง
กินข้าวไปขนาดนั้นไม่คุ้มเหรอกินเผื่อเย็นๆนะไม่คุ้มเหรอฮะ
เออ กินข้าวคนเดียวกินอะไรขนาดนั้นวะ
เออเนี่ยมีข้าวโรงแรมกินเนี่ยเราสองคนน่ะไม่มี
ก็
เออต้องไปหาของกินเองแต่เมื่อคืนแบบหลับหลับแบบ
หลับเออแต่หลับสบายจะไปหลับสบายกันได้ไงอ่ะโหแต่ละคนนอนน้อย
หลับสบาย พอแล้ว เออ
น่าสบายได้ไงน่องโป่งน่องแข็งกันแต่ละคน
จ้า อันนี้น้องตึง
ถ้าผีจะหลอกกูผีก็คงโกรธกูไอ้ที่ไม่ตื่นมาให้หลอกเลย
ไม่พูดแต่นอนก็ตี 2 ตื่น6
ปวดน่องมากหลังจากเดินกิ่วมาเมื่อวานโอ้โหแบบ
โมงเช้า เออแต่โอเคนะแต่
สุดจริงนะเมื่อวานนะ
ถามว่า
เออ
แต่หลับสบายเลยแหละ
คุ้มไหมคุ้มมากเลยจ้า
ใช่
แนะนำให้มาจ้ากิ่วแม่ปานอ่ะ
วิวนะ ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะแต่พอเห็นวิวแล้วแบบหายเหนื่อย
หายเหนื่อย
เหนื่อยใช่อากาศดีมาก
หายเหนื่อยจริงๆเออแบบ
กอไก่ล้านตัว
สดชื่นแล้วนี่เราจะไปไหนกัน
เราจะไป
วัดพระธาตุดอยสุเทพ
ดอยคำจ้าเราไปดอยคำก่อน
เอาเหรอ เอาไปดอยคำก่อนเหรอ
ก่อนอ่ะ
อ่ะ
เราไปวัด
เราจะไปพระธาตุดอยคำก่อนนะ
คำ
เออ
ครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
แล้วก็ต่อด้วยดอยสุเทพ
ใช่
แล้วก็ค่อยไปวัดอุโมงค์
วันนี้เราจะเป็นคนดีค่ะ
ไปวัดพระธาตุดอยคำไปเบนิฟิลกูด
อ่ะ อืม
อืม
ไปวัดอุโมงค์
อืม
แล้วค่อยไปวัดดอยสุเทพ
อ่ะ
เออ
นะครับ
โอเค
เขารู้แผนไม่พูด
โอเค
เออใช
เราไล่ตามนี้นะครับเราจะลองดูไงว่าเขาจำแผนเราได้หรือเปล่าเปิด
่
เฮ้ยเขียวแล้วไปแล้ว
ไฟเขียวแล้วไปละไปเจอกันที่พระธาตุดอยคำ
ไป มีกดบัตรคิวช่องด่วนมะ
ทำไมอ่ะ โอ้ยมี
เอ้ยเด้
อ๋อมันมีคนละครึ่ง
ย เบรกรถที่
กูเห็นป้ายไง
โอ้ยมัน
ป้าก็ตกใจว่าจะเสยร้านใครปะวะ
น่ารัก น่ารัก
คนละครึ่งเป็นเหตุ
น่ารักน่ารักแต่มึงไปจอดลงโค้งกันเนี่ยนะ
เอาไง
เขาจะด่าให้ว่า
ต้องซื้อยัง
ไข่
ขายยังไงครับ
ไงอ่ะ
วันนี้ไปขอพรหรือแก้บน
ไป
ขอพรค่ะ
ขอพร
ขอพรขอใช้อันยาว10 พวง100 บาท10 พวง50 บาท แล้วแต่ใจเลย
เอา 100ครับ
10 พวงร้อยแล้วคือใช้จ่ายครึ่งไง
คนละร้อยเหรอ
เอานะเอาคนละ100เนาะ
คูณเท่าไหร่เออ
เออคนละร้อย
เอาคนละ100ใช้คนละครึ่งอะครับ
ได้
ครับ
ค่ะลงไป
เช่ แดดใช้ได้เลยอยู่ไหนเนี่ย
แบรนด์นิวฟิลกูจ้า
ไปนี่ฟีลกู๊ดนะจ๊ะ แดดร้อนแรงมากแล้วเขากำลังเกี่ยวข้าวด้วยเนี่ย เกี่ยวแบบคลาสสิกมากเลยชอบ เกี่ยวแล้วก็มาตีตีตี ไปดูกัน <laughs> ไปดูไม่ต่อไปดูข้างในกัน
ถึงแล้วจ้า นี่ก็คือจุดหาทำจุดใหม่นะคะที่ทางร้านจัดขึ้นมาใหม่
นี่เป็นไง ไม่เหนื่อยเลย
แข็งแรง
เสียงหอบฮือฮาฮือฮา ไป สวัสดีทุกคน ที่นี่คือม่อนแจ่ม และที่พีคที่สุดคืออะไร ไฟดับทั้งดอยเลยโว้ย
เธอมองเห็นฉันไหม
ทุกคนคือไฟดับจริงๆเลย แบบดับทั้งดอยเลยทุกคนแล้วแบบว่าเป็นครั้งแรกของกู
จริง สุดยอด
เดี๋ยวจะเก็บภาพไปฝาก
ดับแบบ
คลาสสิกสุด
และนี่ของกิน
คลาสสิกไม่พอ
ธรรมชาติมาก
ของเราของกินของเรานี่
จานอ่ะหมูกระทะ
<laughs> หมูกระทะ
และก็ยังไม่ได้กิน
แล้วก็ไฟที่ยังดับอยู่นะฮะ
ดับอย่างเงี้ยแต่ดีมากเลยเห็นดาวชัดมาก
แต่บรรยากาศดีนะดาวชัดมากเลยเดี๋ยวให้นาลีเก็บวิดีโอ นะครับ